รถเข้าใหม่ครับผม ซี บี ไฟกลมมาเติมอีกหนึ่งลำแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับผมสภาพป้ายแดงจริงๆนะครับผมของแต่งดูกันก่อนเลยนะครับผมชุดบนนะครับแผงคอนโซลก็มือเบรกนะครับมือคลัตช์ปรับระดับได้นะครับผมแล้วก็มีการ์ดแฮนด์ให้การ์ดหม้อน้ำมีนะครับผมเลขไมล์หมื่นกว่ากิโลเท่านั้นนะครับผมนะชุดแข้งตรงนี้ก็เป็นสีเรียบร้อยแล้วนะครับโรงงานนะของเดิมจะเป็นสีทองนะครับตัวนี้จะเป็นแข้งดำเรียบร้อยแล้วนะครับผม part ด้านท้ายก็ได้ท่อแต่งอาราชินะครับทรงกระป๋องลั่นๆอย่างที่ฟังไปต้นคลิปเลยนะครับท้ายสั้นมีดอกยางเหลือๆเต็มๆคันนี้ตัดสดเอาไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมส่งต่อเดือนนะครับนะ rate เริ่มต้นก็อยู่ประมาณ ห้าพัน นิดๆนะครับเป็น rate ห้าปีนะครับรายได้ หมื่นห้าพัน อายุงาน หก เดือน และที่สำคัญอย่าติดแบล็คลิสต์ออกได้แน่นอนนะครับผมสนใจ walk in มาได้เลยนะครับที่เขตหนองจอกกรุงเทพนะครับหรือคนที่อยู่ต่างจังหวัดมีบริการทำสัญญาได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับฝาก ซี บี ลำนี้ไว้ด้วยนะครับนะสภาพป้ายแดงจริงใครหาอยู่สีดำดุๆแบบนี้ทักมาได้เลยนะครับคลิปหน้าจะเป็นรุ่นอะไรฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ